สวัสดีครับวันนี้ทางอู่นาคิมรวมช่างนะครับ ก็ขอบพระคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจนะครับ ที่ให้เรามาดูแลให้นะครับ แต่นิสสัน ZDYD ตู้เออร์แวนเท่านั้นนะครับ เพราะรุ่นอื่นผมทำไม่เป็นนะครับ เฉพาะนิสสันฟรอนเทียนะครับ คนล่าฝันนะครับ ที่ไหนมีฝันที่นั่นเราไปนะครับ ขอให้โทรมาแต่เนิ่นๆนะครับ เพราะว่าคิวผมยาวนะครับ รถที่แปลงปั๊มสายมาแล้วอยากกลับคืนมาเป็นปั๊มเดิมอย่างนี้เราก็ยินดีนะครับ ไป service บริการให้ถึงที่เลยนะครับ สำหรับนิสสันนะครับรถที่ติดยากวิ่งแล้วควันขาวกำลังตกอย่างนี้นะครับ ดับกลางอากาศอย่างนี้นะครับเรายินดีไป service ให้ถึงที่ ประกันงานทุก ชิ้นนะครับ 1 ปีนะครับ ติดต่อสอบถาม 0861991097 นะครับสำหรับทีมงานมืออาชีพนิสสันฟรอนเทียนะครับ คนล่าฝันนะครับฝากไว้นะครับ